สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า ชาวบ้านกำลังสนุกสนานในการจุดโคมไฟลอดห่วงจ้า โคมไฟลอดห่วง อ้าว ห่วงละร้อยห่วงละร้อยเลยจ้ะเด้อ
จนว่าวินหัว
<laughs> เออ <laughs>
เอาโอเคกันสองคนเลยมาจับมือจับมือ
หวาดเสียวหวาดเสียวลูกเนี่ยหวาดเสียว
เอาไปเลยนะ ไปปล่อยอายเขาไว้
<laughs>
ถ่ายรูปไว้ครับตอนนี้มันหลายๆมันงาม
ปากเบี้ยงไส้ มาเครือแต่ละบัดนะมาเครือแต่ละเออ มาเครือแต่ โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
ผู้ยุไกลแต่นอกเจ้าอ่ะ จะปล่อยแล้วนะ ยังว่า
แดงเอ้ยจุดที่ตะกอนบ้านเพิ่นพุ่นเนาะ
จุดแต่ก่อนบ้านเพิ่นจนเพิ่นดับเทียนหนีจากแล้ว
เออจนเพิ่นดับเทียนหนีจ้าแล้วบ่ทันได้กินจักอันอยู่
แค่สามอันเนี่ย ไปเลย
เอาไปละแดง
ว้าอะไร
เอ้ยเอ้ยเอ้ย แต่ โอ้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  ว้าว เขา แน่นอนแน่นอนเข่าเลยเข่าเลยโอ้โหก็เยี่ยมนะเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มาจ่ายตังค์จ่ายตังค์ โอ้ยจ่ายตังค์จ่ายตังค์ แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ไปเลยไปเลย
ไปซื้ออีกมาซื้อมาเฮ็ดอีก
ใกล้เคียงว่าเมื่อกี้
เออ เยี่ยมเลย
ไป
เออ
เขาได้จักบาท
100 100
100
อ้าวอันนี้เด้
เขา
บ่แน่ละล้มไปแล้วนั่นน่ะล้มไปแล้วนั่นน่ะไปแล้วบ่แน่บ่แน่เอ้ยอ้าว
โอ้อันนั้นยายนั่ง
อันนี้มันคือแลนหันแท้เนี่ย
โอ้ไอ้แก โอ้เจ็บก็มูอยู่ ผมอยู่ตะดน
บ่แม่นน้ำทางหมูไปอย่างดีแม่ทำเอาไปจับ
วิจัยกับเขาลูกนี้ไง
เออเขาพี่ไก่ดีกับเขา
จุดได้หลายเขาลูกเดียว ที่นี่สอง น้าดาวมาเนี่ยน้าดาวมามองกันไอ้เอ็นพ้นยืนน่ะ
อันนี้ของผู้ใดหนูเป็นคนเอาเตะ
ของเพิ่นของไอ้แต่แล้วอีด้าเจ้าเดินเดียว
ใส่เท่านั้นจุด
มันจุดวนอยู่นี่ละเดี๋ยวมันเขา
ไก่น้องดาวจะไปเฮ็ดไก่จะได้อีกแล้วจ้ะ มีเรื่องจะได้
คุณล่ะผู้สันทัดบอกว่าอายุดอกครับบ่เข้าจักลูก
เออ
เฮ้ยมัน
มันบ่อยู่หม่องเก่านะ
ว่าเสียแล้วมัน
ลมมันบ่อยู่หม่องเก่านะมันไป
มายืนมายืน มึงนี่เล่นวะ กันว่าเขาคนละเกียงนะมันเนี่ย
<laughs>
มันนี่ล้มมันยกนี่นะมันนี่ล้มนี่มันยกนี่นะ
เอาสายฟ้าเขาเอาสายฟ้าเขา
มันขึ้นเร็ว
เราอยากเข่าอยู่แต่ว่า พี่ลื่น
ทายหลายแล้ว เอ้ย เขา เขา เขาเอ้ย โอ้
โอ้แล้วมันอันนั้นมันหลุดอยู่นะ
มันใหม่ตัว มันใหม่แล้วมันก็ตกอ้าว เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เขา เขาเอาเขา เขาแท้เขาแท้เขาแท้เอา เขาแท้ ไอ้เนย โอ้ย เขาเอาจุดไล่ขึ้นไปเอาไล่ขึ้นไปอีก เอาไล่ขึ้นไป
อ้าววันนี้ได้หามันหมุนเขา
หมุนเขามันเข้าไปไฟแห้งแล้ว
เขาแล้ว
เออ
มันเขาแล้ว
เออ เอาลูกที่สองดันขึ้นไปเอาลูกที่สองดันขึ้นไป
สั่นยัง
ก็ไปสั่นเนาะ
เอาวันใหม่มันยังไข่ได้หนึ่งอ่ะ
เอาไปสั่นละนั่นมันเนาะไปซอยมันเนาะ
โอ้ไปสั่น
เออคนไปสั่นมันเนาะ
ตัดใจเปรี้ยวเว้ย
ใจเย็นนะ
มันฮ้อนอ่ะ
โอ้ยคุณแม่นางเลยจะปล่อยไปไหน
เอาอีกว่า
เออ
จักเดี๋ยวน้ำใหม่ต้น
ไปซื้อมาคุณแม่นั่ง ให้มันหมด
ว่าเจ้าของน่ะนั่งอยู่ซื่อๆก็บ่ไปเอามาใหม่สิเด มันบ่ขึ้น มันบ่ตึงให้จักเทื่อเนี่ย
จับสองมือเวลา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอ๊ย
เราไปเอง
ไม่ มันมีลมเป็นบางบาท
มั่นใจตัวเอง มั่นใจตัวเอง อย่าไปเสียแรงเชียร์ <laughs> อย่าไปเสียแรงเชียร์ เชื่อมั่นตาเจ้าของ ปีหน้าเอาห่วงใหญ่กว่านี้ติ เอาทอกระจ้อโลด
ไม่ โอ๊ย
ขึ้นบ่ บ่ขึ้น บ่ขึ้น
มันใหม่แล้วนี่เหมือน
ปล่อยไว้โพด
น้องพี่แท้